ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ต้องขอแสดงความยินดี กับทุกท่านนะครับ ที่มีข่าวว่าหมูจะขึ้นราคา ถึงแม้เป็นแค่ข่าวนะครับก็มีหลายท่านบางท่าน ก็อาจจะดีใจนะครับดีใจล่วงหน้า ก็เป็น เปรียบเสมือนน้ำยาชุบใจนี่แหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขณะที่ผมทำคลิปอยู่นี่ก็ ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับมีแต่รอยืนยัน เดี๋ยวถ้าประกาศเมื่อไหร่ผมก็จะ เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แต่ความเป็นจริงล่ะครับ ความเป็นจริงผมก็เลยได้สอบถาม ทางเพื่อนๆ คนที่รับซื้อหมูนะครับคนที่จับหมู คำตอบก็คือ ก็ยังวิ่งอยู่ที่59 บาทถึง63 บาทอยู่เช่นเดิมนะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับอำนาจของการต่อรอง ว่าใครจะขายได้เท่าไหร่นะครับ หรือถ้าท่านใด ที่ ขายได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าอยู่เขตไหนส่วนเขตของผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ส่วนขายจริงนั้น ช่วงนี้ของผมไม่มีออกนะครับ ก็ได้แค่ถามเพื่อนๆที่เป็นโรงชำแหละ ว่ารับซื้ออยู่เท่าไหร่ ก็ได้คำตอบอย่างที่เรามานั่นแหละครับก็คือ59 ถึง 63 บาท อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับแต่ก็ ไม่เป็นที่แน่นอน อาจจะต่ำกว่านั้น แต่คงไม่แพงกว่านี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ ทางด้านราคานะครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึง เรื่องของหมูดีกว่า โดยเฉพาะหน้านี้นะครับ เรามาดูกันว่า ทำไมหมูมันชอบนอนจัง ก็เคยมีหลายท่านนะครับ ที่พูดว่าหมูมันไม่ค่อยกินอาหาร อันนี้ก็เลยพามาดูนะครับ นี่ขนาดอาบน้ำให้ใหม่ๆนะครับเนี่ย อาบน้ำให้ใหม่ๆก็เป็นปกติธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่หมูเขาจะไม่ค่อย เคลื่อนไหวนะครับไม่ต้องตกอกตกใจนะครับเพราะว่ามันร้อนเขาจะอยู่นิ่งๆ ซะมากกว่านะครับ หรือบางตัวก็อาจจะลงไปนอนแช่น้ำเนี่ยครับ ถ้าจะพูดกันไปแล้วเนี่ย หน้านี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับน้ำนี่จำเป็นมากๆนะครับ หมูก็จะกินน้ำเยอะขึ้น และหมูก็จะชอบนอนน้ำ พื้นที่บอกว่าแห้งๆเนี่ยตอนนี้ก็ ต้องให้มันเฉอะแฉะไว้บ้างนะครับ ในเวลากลางวัน อย่าลืมนะครับว่าหมูนะมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อนะครับ เหงื่อมันออกไม่ได้นะครับไม่มีเหงื่อออก การระบายความร้อนก็คือ อาศัยอาบน้ำนะครับ นอนแช่น้ำประมาณนั้นนะครับอาศัยลม อ้าว พอพูดว่าไม่ขึ้นกินอาหารก็ลุกมากินเลย นะครับคือถ้าเขาอุณหภูมิลดลงเขาก็จะลุกมากินนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา บางท่านตกอกตกใจอุ้ยหมูเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเสื่องซึมจัง ไม่ใช่ว่าหมูสุขภาพไม่ดีนะครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เห็นนอนนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยพอบ่าย 3 โมงมาเนี่ยได้เวลากินนะ ลุกขึ้นมาวิ่งเล่นนะครับ ตอนนี้กำลังสบายอารมณ์ เราได้อาบน้ำใหม่ๆกำลังชื่นใจ เป็นไงครับ ทุกท่านที่ได้รับทราบรับข่าว ในกระแสที่ว่า ราคาหมูจะขึ้น ถ้าให้ผมมองนะครับ มันก็คงเป็นไปได้ยากแหละครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ เป็นช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับ ปีที่แล้วก็ไม่ขึ้นนะครับสงกรานต์ มันก็ต้องมองไปถึงเศรษฐกิจด้วย ว่าสงกรานต์นี่คนจะไปเที่ยวกันเยอะนะครับหมดเงิน กำลังซื้อก็น้อยนะครับ ขายไม่ดี โรงชำแหละก็ซื้อถูกอยู่แล้วนะครับนี่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับอย่าไปดราม่า วิชาการมากไปก็ไม่ดี เราชาวบ้านเลี้ยงหมูแบบบ้านๆนะครับ หลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ยก็คงจะ ไม่กระเตื้องได้แหละครับถ้าสงกรานต์ไม่ขึ้นนะฮะ มันก็เป็นวัฏจักรทุกๆปีแหละครับ เดี๋ยวก็หน้าฝนเข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ยังมีโอกาสนะครับ หน้างานหน้าการเนี่ยเขาจะ ขายดีนะครับ แต่มาระยะหลังๆเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดีแล้วมั้งผมว่านะครับ งานการก็ขายไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะรายย่อยๆเนี่ยจะมาหวังขายทีละตัวสองตัวนี่ก็ลำบากแล้วครับตอนนี้ หมดเทศกาลแล้ว ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับกำลังใจกัน ทางไหนที่จะรอดได้ ก็พยายามกันนะครับ ส่วนผมก็ขอแนะนำว่าต้องหาวิธีลดต้นทุนนี่แหละครับ อย่าไปรอให้มันขึ้นอย่างเดียว นะครับ หลากหลายวิธีนะครับในการลดต้นทุน ถ้าลดต้นทุนไม่ได้ โอกาสที่จะ หมุนเสือ ก็เป็นไปได้สูงนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนมานานแล้วแหละครับ ก็พออยู่ได้นะครับแต่ถามว่ามีกำไรไหม ก็ตอบได้ครับเดียวก็คือพออยู่ได้นะครับกำไรก็มีนิดๆหน่อยๆ ตามภาษา นี่แหละครับ ชีวิตของคนเลี้ยงหมูอาชีพของคนเลี้ยงหมู ก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชม ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งท้อ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมาย ส่วนเทคนิคสาระดีๆก็รอฟังในคลิปต่อๆไปนะครับหรือไปสืบค้นดูในเพลย์ลิสต์สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ